โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่าแจ่มจันเมืองอเมริกากันเลยทีเดียว หลังจากเกมล่าสุดกับการแข่งขันออลสตาร์ของสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าพรพรรณนั้นสามารถคว้าแชมป์โค่นยักษ์ใหญ่ ที่สำคัญเนี่ย โชว์ world class เต็มตา หกพัน คน เล่นเอาอเมริกาเนี่ยถึงกับทึ่งครับ โอกาสลงเล่นน้อยแต่สามารถเปลี่ยนเกมได้ โดยเฉพาะในเซตที่สองทั้งที่ไม่เคยซ้อมกันเลยแต่พรพรรณแอสซิสต์ได้มากถึง สิบ คะแนน และยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกาครับถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วก็ตาม แต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกออลสตาร์ของสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งก็มีรายชื่อสาวไทยเราร่วมแข่งขันนั่นก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์โดยรายชื่อร่วมแข่งขันเนี่ยเรียกว่าเป็นซุปตาร์หรือว่าเป็นผู้เล่นโดดเด่นทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ คนต่อหนึ่งทีมครับ โดยทีมของพรพรรณเนี่ยผู้เล่นหลักๆเด่นๆนะก็มีเวเนกัส มีดีน่าหรือว่าโกเมสคามิล่าเนี่ยแหละครับที่โดดเด่นเป็นถึงกัปตันทีม และผู้เล่นแนวรุกที่จัดจ้านนั้นก็มีเบมเบอร์เมนส์วิลเลอร์บุ๊กหรือว่าเทียเลอร์อัสซานีที่ผมพูดมาเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นแนวรุกที่โดดเด่นที่สุดในลีกของสหรัฐอเมริกาเวลานี้นะครับและก็ถือว่าเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของทีมเลย ไม่งั้นไม่ถูกเลือกมาเล่นวอลเลย์บอลออลสตาร์แน่นอน ซึ่งพรพรรณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของทีมออร์แลนโดวาคิรีออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยมาเล่นด้วยกันทั้งหมด สาม คนนะครับ ก็มีอาเบอร์ครอมบี มีแอนเน่อันโดราซึ่งอยู่คนละทีมกับพรพรรณครับ โดยในชื่อทีมของพรพรรณครับ ก็เป็นทีมชอนเดล ส่วนชื่อทีมของอาเบอร์ครอมบีกับแอนเน่อันโดราของออร์แลนโดนั้นก็ชื่อว่าทีมโคลีเออร์ โดยเกมนี้แข่งขันกันทั้งหมดเนี่ยสามเซตนะครับ เล่นกันไปแค่สามเซตไม่มีต่อถ้าเกิดทีมไหนชนะก็คือชนะไปเลย และผลการแข่งขันเกมนี้ครับ ก็ปรากฏว่าทีมของพรพรรณครับ ทีมชอนเดลสามารถเบียดเอาชนะทีมโคลีเออร์ไปเนี่ยสามต่อศูนย์เซตครับ เซตแรกก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สอง เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็เซตที่สามเนี่ยเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบ คะแนน อาจจะแข่งขันกันไม่จบด้วยนะครับ ซึ่งดูจากผลการแข่งขันแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมพรพรรณเนี่ยนะครับที่มาพลิกเอาชนะ สามต่อศูนย์ โดยพอดูรูปแบบการแข่งขันหรือว่าบรรยากาศการแข่งขันเกมนี้ครับมีแฟนๆจากอเมริกาหรือว่าแฟนจากทั่วโลกเข้าชมกันถึง หกพัน คน เรียกว่าขายบัตรเนี่ยโซเอานะครับ บัตรหมดเลย แล้วพรพรรณที่ลงมาเล่นเนี่ยก็ถือว่าสร้างความโดดเด่นสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญ โดยพรพรรณครับสถิติหลังจบเกมเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นในเซตที่สองนะครับก็มีการเซตให้กับวิลเลอร์บรูคทำแต้มรัวๆในเซตที่สองนั้น ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับการคว้าแชมป์ครั้งนี้มาได้ เหมือนเป็นการฝึกซ้อมของ พรพรรณกับเพื่อนร่วมทีมออร์แลนโดวาคิรีครับถ้าเกิดเล่นดีแบบนี้ไปเรื่อยในลีกของอเมริกาเนี่ยออร์แลนโดวาคิรีมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สูงมากๆซึ่งถึงแม้ว่าพรพรรณจะเล่นเพียงแค่เซตเดียวครับก็ยังสร้างความโดดเด่นนะสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญโดยทำไปทั้งหมดสิบแอสซิสต์นะครับแล้วก็มีการขุดบอลถึงหกครั้งและการทำแต้มในเกมรุกเนี่ยไม่มีส่วนการเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปทั้งหมดสามครั้งผิดพลาดไปหนึ่งครั้งซึ่งการเล่นส่วนใหญ่ในเซตที่สองนั้นก็เซตให้กับวิลเลอร์บรูคเนี่ยทำแต้มถึงสี่คะแนนครับและก็ยังเซตให้กับเบซอนเมริตเนี่ยทำได้ถึงห้าคะแนนเบซอนเมริตก็ลงในเซตที่สองเหมือนกันนะครับรวมถึงวิลเลอร์บรูคก็ลงไปแค่สองเซตเกมนี้เนี่ยจะไม่มีใครลงเล่นครบทั้งสามเลยนะครับจะสลับสับเปลี่ยนกันลงพรพรรณมีโอกาสลงเล่นหนึ่งเซตเมมเบอร์เมสเองก็ไม่ได้ลงเลยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบกันอีกคนนึงครับที่พรพรรณเซตให้ทำแต้มเนี่ยก็เป็นบราวน์นะครับก็ทำไปสองคะแนนหรือว่ามีลูอิสคอรีทำไปสองคะแนนลูเปอร์ชาริทายเนี่ยก็ทำไปสองคะแนนเช่นเดียวกันซึ่งในทีมชอนเดลครับมีตัวเซตทั้งหมดสองคนนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นกราสชิลเดสอิซ่าที่เกมนี้เล่นมากกว่าพรพรรณครับลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยสองเซตนะครับสำหรับกราสชิลเดสโดยเล่นเซตที่หนึ่งกับเซตที่สามและก็แอสซิสต์ไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบครั้งรวมถึงการขุดบอลเนี่ยขุดไปหกครั้งนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันครับพรพรรณลงเล่นหนึ่งเซตเนี่ยเซตไปสิบครั้งแอสซิสต์ไปสิบครั้งส่วนกราสชิลเดสเนี่ยลงเล่นไปสองเซตก็เซตไปยี่สิบครั้งถ้าเกิดพรพรรณได้ลงเล่นมากกว่านี้เนี่ยโอกาสที่จะเซตมากกว่านี้ก็ยังมีอยู่ถือว่ายังรักษาฟอร์มรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดีส่วนอีกทีมหนึ่งครับทีมคู่แข่งอย่างโคลิเออร์เนี่ยเป็นทีมอเบอร์ครอมบีกับทีมแอนเน่แอนโดราเกมนี้อเบอร์ครอมบีเองก็ได้ลงเล่นสองเซตเช่นเดียวกันครับและก็ทำไปถึงเก้าคะแนนถือว่าเป็น top score ของทีมเลยนะครับสำหรับอเบอร์ครอมบีเป็นซุปตาขนาดแท้ครับอีกคนหนึ่งแอนเน่แอนโดราครับก็ลงเล่นไปสองเซตเซตแรกกับเซตที่สามก็ทำไปสามคะแนนนะครับส่วนตัวเซตของคูริเออร์เนี่ยก็เรียกว่าคนละระดับกันเลยนะครับคือลงเล่นไปทั้งหมดสองเซตเซตได้เพียงแค่สิบสี่ครั้งเท่านั้นอีกคนหนึ่งลงเล่นไปสองเซตเหมือนกันนะครับก็เซตไปทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดครั้งเทียบเท่ากับพรพรรณหรือบางคนเนี่ยน้อยกว่าด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับมันจะแสดงถึงมาตรฐานการเล่นพอเราอยู่กับผู้เล่นที่แพรวๆผู้เล่นที่เป็นระดับโลกจริงๆเนี่ยจะโชว์ทักษะโชว์คลาส world class ของตัวเองมาได้มากขนาดไหนพรพรรณเองก็โชว์ให้เห็นแล้วครับว่าตัวเขาเองเป็นผู้เล่นแนวหน้าเป็นผู้เล่นระดับโลกการเล่นออลสตาร์ครั้งนี้ถูกคัดมาด้วยฝีมือล้วนๆไม่ใช่เป็นแค่การตลาดอย่างเดียวเพราะว่าในสหรัฐในโปรวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ได้ทำการตลาดที่ไทยเราเลยนะครับเป็นการตลาดที่อเมริกาอย่างเดียวไม่งั้นแฟนๆเนี่ยไม่เข้าชมถึง หกพัน คนแน่นอนเต็มความจุซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็อย่างที่เห็นในภาพกันเลยครับเวอร์วังอลังการยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือโดยเกมนี้ครับถูกให้ความสำคัญแบบล้นหลามเลยเพราะว่าในสื่อของสหรัฐอเมริกาเองบอกว่าการแข่งขันโปรวอลเลย์บอลโอสตาร์เนี่ยมันเป็นไปตามที่คาดหวังไว้มากๆนะครับและยิ่งกว่านั้นท่ามกลางแฟนบอล หก พันเก้าร้อย เกือบ เจ็ดพัน คนเนี่ยที่เข้ามาชมเต็มความจุก็ได้รับชมเกมที่ดุดันเร้าใจและก็ได้มากกว่าผลการแข่งขันคือประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นสื่อของอเมริกาเองนะครับที่ออกมาบอกว่าเกม All Star มันเป็นเกมสำคัญและก็เป็นเกมในประวัติศาสตร์มากๆซึ่งเขาก็ยังบอกนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแมตช์ All Star ธรรมดาเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพหญิงรายการแรกที่ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินของอเมริกาโอ้โหก็มีการถ่ายทอดสดกับ PVF และก็ช่องรายการทีวีของอเมริกาอย่าง ซี บี เอส นะครับโดยอเมริกาเองเขาภูมิใจมากๆนะครับเขาบอกว่าผู้ชมทั้งในสนามและก็ทางบ้านเนี่ยต่างได้รับชมการแข่งขันที่ตื่นเต้นเร้าใจซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางร่างกายและก็ทักษะอันยอดเยี่ยมของนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพโดยกัปตันทีมอย่างเดฟชอนเดลครับเป็นโค้ชนะครับก็ออกมากล่าวนะว่าระดับการแข่งขันในวันนี้มันยอดเยี่ยมมากสำหรับพวกเขาที่สามารถเล่นได้อย่างเข้มข้นมีสมาธิและก็ประสานงานกันได้ดีมันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นการมีลีกแบบนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนากีฬาต่อไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาทำอยู่นั้นสำคัญมากและก็เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่จริงๆเป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชเดฟชอนเดลนะครับซึ่งเป็นต้นสกัดของพรพรรณในการแข่งขัน All Star ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับรูปแบบการแข่งขันเนี่ยก็เล่นเป็นสามเซตปกตินั่นแหละครับบนสนามเหย้าของอิดดี้อีกไนท์แต่ผลแพ้ชนะนั้นตัดสินกันที่การนับคะแนนรวมทั้งหมดโดยผู้เล่นที่เป็น top score สูงสุดของเกมนี้นั่นก็คือบรูคนูวิลเลอร์จากโอมาฮาซูเปอร์โนวัตที่ทำไป สิบสาม คะแนน อเมริกาเองก็บอกว่าเซตแรกเนี่ยเธอเล่นได้โดดเด่นมากและคู่แข่งครับกัปตันทีมอย่างอลิซาชัยเดสเนี่ยก็เป็นเซตเตอร์ของทีมชอนเดลนะครับก็สรุปไว้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเขาบอกว่าการแข่งขัน All Star เนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญจริงๆครับและก็อยากให้รายการนี้อยู่ต่อไปอีกหลายๆปีเพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงพลังและก็ความตื่นเต้นและความเป็นมืออาชีพของวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับคืออย่างที่ผมบอกไปอเมริกาเนี่ยเขาคาดหวังกับรายการนี้มากๆเพื่อให้มันยิ่งใหญ่และก็ถ่ายทอดไปทั่วประเทศประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับการได้ถ่ายทอดไปแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของพรพรรณเช่นเดียวกันซึ่งทางบรรยากาศและก็การเล่นในสนามเนี่ยเป็นที่น่าประทับใจกันเลยนะครับการชนะในเกมนี้ก็เป็นเหมือนกับการโค่นยักษ์ใหญ่เพราะว่าเล่นด้วยการเร็วหนักทั้งคู่ไม่ได้มีออมแรงไม่ได้มีผ่อนเกมเลยโดยหลังจากนี้ครับก็จะกลับมาแข่งขันในลีกตามปกตินะครับโดยวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นออร์แลนโดวาคิรีครับต้องโคจรมาเจอกับโอมาฮาซูเปอร์โนวัสเกมนี้มันจะเป็นเกมชี้ชะตาและก็เกมตัดสินว่าทีมไหนจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอมาฮาครับยังครองอันดับหนึ่งของตารางชนะไปแปดเกมแพ้ไปสามเกมส่วนฝั่งออร์แลนโดวาคิรีชนะไปแปดเกมแพ้ไปสี่เกมถ้าเกิดว่าชนะโอมาฮาได้ในเกมต่อไป ออร์แลนโดมีสิทธิ์ที่จะพังงาดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของลีก และก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ได้เลย ซึ่งจะโคจรมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้ โดยสถิติของพรพรรณในลีกเนี่ยยังมีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเล่นไปแล้ว สามสิบเก้า เซต ทำแอสซิสต์ไปทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบแปด ครั้งนะครับ อยู่อันดับที่ สาม ของตารางลีก ตามหลังกราดชิลเดสที่ทำไป สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และก็ตามหลังฮิลเล่ซิดนีย์ที่ทำไป ห้าร้อยสิบ แอสซิสต์ แต่ว่าผลแอสซิสต์รวมประจำทีมเนี่ย หรือว่าภาพรวมทั้งทีมก็เป็นออร์แลนโดวาคิรีครับ ที่แอสซิสต์ไปมากกว่าทุกทีมในลีก คือแอสซิสต์ไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยกับลีกสหรัฐอเมริกานะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Volleyball Federation All-Star.
World's longest volleyball rally.
One point for Team Sean Bell. Team Sean Bell with seven two twenty-five.